วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ ก็พี่นกรนะครับเป็น ลูกค้าประจำนะครับ วันนี้พี่นกรเขาจะมาแบ่งปันเรื่อง วิธีดูแล้วก็อาการของผ้าคลัตช์ เอ็น อี ห้าร้อย หมดเขาดูกันยังไงนะครับ เราไปฟังพี่นกรอธิบายกันเลยครับ
ครับ เอ่อ อันนี้นะครับ เครื่องตัวเนี้ย เอ่อที่ผมซื้อไปผมซื้อจากจากเอ่อของคุณสุชาตินะครับ ตอนแรกไปที่เราใช้งานเนี่ย
อืม
ตัวโกกหางตัวเนี้ยนะครับจะแค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะ
อืม อ๋อเวลาใช้จะอุ่นๆ
ตอนเวลาใช้งานนะครับ ตัดหญ้าไปเนี่ยลุยป่าลุยอะไรเข้าไป
อืม ครับ
เสร็จออกมาปุ๊บเราจะจับหิ้วกลับได้โดยที่มือจับ
จับได้
ตรงโกกหางอุ่นๆ
อืม
นะครับ นี่ผมใช้มาประมาณสองปี นะครับ โดยผมใช้ใบสิบหก สอง สองมิลนะครับ
อ๋อ
นี่หลังหลังจากที่ผมใช้มาสองปีแล้วเนี่ย ตอนนี้จับโกกหางไม่ได้เลยนะครับ หลังจากผมใช้งานมาปุ๊บจับโกกหางปั๊บร้อน
อ๋อ
ร้อนมาก
อ๋อ
นะครับ โดยที่ใบยังหมุน นั้นในขณะที่เราดับเครื่องนะครับ ใบยังหมุน ได้รอบดีมากนะเพราะนั้นไม่ใช่เหตุจากลูกปืนนะครับ อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะมีจากผ้าคลัตช์
อ๋อ อืม
มันนั้นเดี๋ยวเรามาถอดพิสูจน์กันนะครับว่าอันเนี้ยจะเป็นผ้าคลัตช์หมดจริงๆหรือเปล่าครับ
อืม อาการผ้าคลัตช์หมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย
ครับ
หลังจากที่เราถอดกกหางถอดสกรูนะครับ นี่คือผ้าคลัตช์ตัวจริงของเขา ก็ เอ่อมันมันมันอาการมันบอกอยู่แล้วว่ามันบางใกล้หมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะทนใช้เนี่ยกกหางก็จะร้อนนะเราก็ต้องทนหน่อย แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเลยเนี่ยเอ่อข้อดีก็คือไม่ต้องเปลืองน้ำมัน เพราะว่าเราไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะมันก็ไม่ต้องง่ายเยอะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Martens นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบสองตัวเลยอ่า อ่าตัวนี้เป็นของ Martens อ่าขอโทษที ตัวนี้เป็นของ เค เอส เค นะครับ ก็ Martens ก็ เอ่อเราก็ทำมาสามสิบปีแล้ว เอ่อถ้าเกิด เราก็ให้คนใช้มากมายนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ลองเราก็ลองมาเยอะ แล้วก็ผลที่ออกมาเราก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ ก็ท่านใดก็อยากจะลองก็ลองทักมาด้วยมาดูได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เราได้รู้เกี่ยวกับผ้าคลัตช์ใกล้หมดนะครับ อาการของผ้าคลัตช์ใกล้หมด แล้วก็ผ้าคลัตช์ใหม่มีความหนาเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่าขอบคุณที่รับชมครับ